สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูแอมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องใหม่นะคะ ขึ้นเรื่องใหม่สัปดาห์นี้เป็นวันพุธนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วน่ะครูแอมทบทวนเกี่ยวกับเรื่องพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงไปให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการอ่านข้อความอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายกันนะคะ เด็กๆก็จะมีคำแนะนำต่างๆในชีวิตประจำวันคำขวัญอันนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ป้ายประกาศแล้วก็ป้ายโฆษณานั่นเองค่ะ นะคะ การอ่านคำแนะนำต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เด็กๆ ข้อความที่นักเรียนพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีหลายประเภทอย่างเช่นคำแนะนำประกาศป้ายโฆษณาคำขวัญ ซึ่งจัดเป็นข้อเขียนเชิงอธิบายนะคะ การอ่านข้อความเหล่านี้จะทำให้เราสามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำแนะนำในชีวิตประจำวันนะคะครูแอมก็ยกตัวอย่างเกี่ยวกับประโยชน์ของอาหารมานะคะมารยาทและสุขอนามัยในการรับประทานอาหารนะคะ การรับประทานอาหารที่ถูกสุขอนามัยและมีสารอาหารครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการทำให้เกิดประโยชน์ดังนี้เดี๋ยวครูแอมเอายกมา6ข้อนะคะ1นะคะ เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคในร่างกาย2นะคะ ให้พลังงานแก่ร่างกาย3นะคะทำให้ มีสมองและสติปัญญาที่ดี4นะคะทำให้จิตใจและอารมณ์แจ่มใส5นะคะ ถ้าหญิงมีครรภ์จะทำให้ทารกในครรภ์แข็งแรง6นะคะทำให้อายุยืนยาวนั่นเองค่ะ สารอาหารที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ1เนี่ยควรบริโภคผักสดและผลไม้นะคะ2นะคะ พืชผักที่มีเส้นใยให้ประโยชน์มากนะคะ3นะคะ บริโภคอาหารที่มีแคลเซียม เหล็ก แมกนีเซียม และวิตามิน E ขอโทษค่ะ วิตามินซี อีเบตาแคโรทีน กรดโฟลิก และอาหารที่มีสารแอนตี้ออกซิเดนต์นั่นเองนะคะ เด็กๆ ข้อควรปฏิบัติในการรับประทานอาหารจะมีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ข้อที่1นะคะ รับประทานอาหารให้ตรงเวลาและที่สำคัญต้องครบทั้ง3มื้อค่ะ2นะคะ รับประทานอาหารหลายๆอย่างเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้รับสารอาหารครบถ้วน3นะคะ รับประทานอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรคและพยาธิบางชนิดนั่นเองค่ะ4นะคะ ควรรับประทานผักและผลไม้ทุกวันนะคะ เพื่อช่วยในการขับถ่าย5นะคะ ไม่ควรรับประทานอาหารรสจัดค่ะ6นะคะ อาหารที่เคยรับประทานแล้วเกิดอาการแพ้ เราไม่ควรรับประทานอีกนะคะ7นะคะ ไม่ควรรับประทานอาหารพร่ำเพรื่อ เพราะอาจทำให้มีอาการปวดท้องได้นะคะ8นะคะ ฝึกสุขนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหารให้เป็นนิสัยประจำตัวนั่นเองค่ะเด็ก มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะจะมีทั้งหมดอยู่5ข้อ 1 ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร 2 นะคะไม่เคี้ยวอาหารเสียงดังรบกวนผู้อื่น 3 นะคะไม่ควรดื่มน้ำสลับกับการรับประทานอาหาร 4 ค่ะไม่ควรพูดคุยในขณะรับประทานอาหารเพราะอาจทำให้สำลักได้นะคะ 5 นะคะหากมีเศษอาหารในขณะที่รับประทานควรเตรียมที่ทิ้งไว้ให้เหมาะสมไม่ควรทิ้งไว้ข้างจานที่กำลังรับประทานค่ะ นะคะถ้านักเรียนสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำในเรื่องมารยาทและสุขอนามัยในการรับประทานอาหารได้อย่างถูกต้องเลยนะคะจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ไม่มีภาระงานกันนะคะเด็กๆแล้วมาพบกันใหม่นะคะกับครูเอ็มในคลิปหน้านะคะจะเป็นเรื่องประกาศอย่างไม่เป็นทางการกับประกาศที่เป็นทางการนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะครูเอ็มก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ